ขอบคุณทุกท่านที่โดเนทหนูมานะคะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
10 พฤษภาคม 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 2.41 ครับอยู่ที่ 1564.66 แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ 1551.76 นะเดี๋ยวพ่อซูมให้ดูก่อนนี่ 1551.76 นะครับ แนวต้านจะเป็น ตรงนี้ครับ 1579 นะ
ค่ะ
1579.33 ครับ ส่วนเซ็ต50เซ็ต50 ติดลบนะวันนี้
ใช่ค่ะ
ติดลบที่
47
0.47 ครับอยู่ที่ 949.21 ครับแนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ 933.57 ครับแนวต้านจะเป็น 950 ก็คืออยู่บนเส้นแนวรับแนวต้านนะ
ค่ะ
ต้านต่อไปจะเป็น 963
.57
963.57 ครับตรงนี้นะครับ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของซิงยีไทยนะครับขยายนิดนึงนะครับวันนี้ภาวะตลาดก็ถือว่าออกทรง sideway เนาะ ตัวที่ 1 ครับ TU ไทยยูเนียนครับ
TU ราคา 14.80 บาท บวก 30 สตางค์ค่ะ
นี่เปิดตลาดนี้เดินทางเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตลาดตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปที่ 14.80 แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับมี volume เข้าด้วยนะครับตรงนี้ เข้าเก็บตรงนี้นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับไปดู Time Frame Day จะเป็นทรง rebound กลับตัวชัดเจนนะครับจุดเบรก มันเบรกตรงนี้ไปยัง
เบรกไปแล้ว 14.9
14.90 นะครับตรงนี้ 14.90 เหมือนจะติดสแกนลูกเมื่อวานด้วยใช่ไหม ยังไม่มั่นใจ
ไม่ติด
ติดช่วงบ่ายไงสแกนบ่าย
อ๋อใช่
ครับตรงนี้ก็ 14.90 ครับถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นที่ ต้านใหญ่ที่ 16 บาทนะ
ค่ะ
16.30 ประมาณนี้ครับสำหรับ TU
TU เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายอยู่ที่ 643 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 14.50 บาท แนวต้าน 15.10 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 15.30 บาทค่ะ
เหมือน TU ก็จะมีข่าวด้วยนะใช่ไหม
มี เขาเหมือน
ว่าไง
ทุ่ม 750 ล้านซื้อ ITC เพิ่มจำนวน 30ล้านหุ้น
ก็คือหุ้น ITC
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี
โอเคครับ
ใช่แล้วก็ข่าวจาก เวลตี้ไทยค่ะ
เวลตี้ไทยนะครับเพิ่งได้ยิน
แล้วก็ อยู่ในโซน overbought แล้วก็มี big lot เข้าจำนวน 7 ล้านบาทค่ะ
ครับโอ้แน่นมากเลยครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับลุ้นขึ้น2บาทนะครับก็คือซิริ
ใช่ สิริราคา1บาท97สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ
เหมือนมี volume เข้าเยอะมากเลยนะอันนี้นะ
ค่ะ
ครับ Time Frame Day ก็น่าจะเป็น High นะครับเพราะว่า เบรกไปแล้วครับเบรกตรงนี้ 1.98 ไปแล้วนะครับขึ้นไปที่2บาทแล้วก็ลงมาปิดที่ 1.97 นะ ถ้าออกทรงเบรกแบบนี้ก็น่าสนใจครับว่าจะขึ้น2บาทได้ไหมครับสำหรับ สิริ
สิริเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 532 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท แนวรับ
ผิดอ่ะ
ใช่
แนวรับผิดใช่ไหม
ใช่พอกลับไป 15 นาทีใหม่ก็ได้ แนวรับก็
แนวรับมันบวกแค่6แนวรับก็จะเป็น
1บาท91
1.9192 ครับ92 91 91 1.91 ครับแนวรับจะเป็น
โอเค
1.91
แนวต้านก็ all time high
ลูกส่งยังไม่ได้ส่งโอเค แนวต้าน all time high ครับแล้วก็2 บาทก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ค่อย all time high
ขึ้น 2 บาทแล้วก็ค่อย all time high นะครับสำหรับซิริ
แล้วก็ อยู่ในโซน overbought ด้วย
มันมีวอลลุ่มเข้าค่อนข้างเยอะนะลูกได้ดูไหม
ค่ะ ดูค่ะ
โอเคครับ ก็เสี่ยงนะครับสำหรับซิริ ตัวต่อไปครับ โซนสีแดงด้วยใช่ไหม
สีแดง
โอเค TCMC ตัวนี้ก็ขึ้นแท่งน่ากลัวนะตรงนี้
TCMC ราคา2บาท26สตางค์บวก18สตางค์ค่ะ
ครับ กับ time frame 15 บอกว่าก็ได้
ชึบ
ครับวอลลุ่มน้อยลงเนาะ
ค่ะ
ครับขึ้นมาก็เปิดตลาดขึ้นไปจุดสูงสุดที่ 2.26 แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับ Time Frame Day จะเป็นตรงนี้ครับ ต้านบนจะเป็น 2.32 เนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ล่างก็ตามแนวรับแนวต้านที่วางไว้แต่จุดที่น่าสนใจของ TCMC ก็คือ ขึ้นแท่ง เบรกจุดนี้ นะครับ เบรกจุดนี้ต้องไปดูว่าจุดนี้เบรกเท่าไหร่แต่ว่าสำคัญคือขึ้นแท่ง แล้ว ทำอะไร
ย่อ
ทิ้งไส้ ใช่ไหมแต่ตรงนี้ยังไม่ทิ้งนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับดูตรงแนวรับของเราดีๆนะครับ
เนี่ย ค่ะ
ครับ
แล้วสรุปเส้นตรงนั้นเท่าไหร่
เส้นตรงนี้ 2.20 ครับ
โอเค
เบรก 2.20 แล้วก็ขึ้นไปยืนที่ 2.26 รอเบรกอีกรอบก็คือ 2.32
ค่ะ แต่ว่าเขา overbought ไปแล้ว
ก็คือออกโซนเสี่ยงๆนะครับสำหรับ
ค่ะ
TCMC ครับ
TCMC เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 35 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท16สตางค์แนวต้าน2บาท32สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท36สตางค์ค่ะ
จ้ะตัวต่อไปเลยนะ
ค่ะ
ตัวต่อไปเวฟ
เวฟราคา17สตางค์บวก1สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ถ้าดู15นาทีป่ะเนี่ย
ค่ะ
15นาทีจะเห็นว่ามี เข้าเก็บนะ เห็นป่ะ
เห็น
นี่เข้าเก็บนะครับสำหรับเวฟถ้าดู time frame day ก็คือลงมาสุดๆแล้วที่ เท่าไหร่10ประมาณ10 10เนี่ย10สตางค์เนาะ
ค่ะ
10สตางค์แล้วก็ลงมาสุดๆช่วงนี้14ช่วงนี้14แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปที่17นะครับเราไปเบรก จุดแรกที่19นะคะ
ค่ะ
19แล้วก็จุดสูงสุดของเขาจะเป็น26สตางค์ครับ นี่ ก็น่าสนใจว่าจะกลับไปยังไงครับสำหรับเว็บ
เวฟเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่13ล้านบาทค่ะ แนวรับ15สตางค์แนวต้าน19สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น21สตางค์ค่ะ
พ่อมีเห็นมี volume เข้า74อ่ะ74 ล้านครับแล้วก็มีขายออกแค่3ล้านนะก็เลยน่าสนใจว่า
ล้านโอเค ค่ะ
เขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเป็นหุ้นสตังก็ volume ก็จะดูเยอะหน่อยนะครับ สำหรับเวฟครับตัวต่อไป ECF
ECF ราคา1บาท43สตางค์บวก1สตางค์ค่ะ
ออกทรงสวยๆแต่ไม่ไปให้ดีนะครับก็คือยัง sideway นะภาพรวมครับยัง
ไซด์เวย์ในกรอบ
sideway ในกรอบครับแต่ว่ามี volume เข้าก็เลยดูน่าสนใจนะครับจุดนี้ ถ้าดูจุดนี้ก็คือ จุดสูงสุดในช่วงนี้ก็คือ 1.48 นะครับตรงนี้นะครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อแต่ว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เขา ยังอยู่ในกรอบ sideway ในกรอบนะครับกรอบล่างจะเป็น 1.39 นะ
ค่ะ
กรอบบนก็ 1.4344 นะครับสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ของ Day Trade นะครับก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจที่จะกลับตัวแต่ว่าจุดที่น่ากลัวก็คือตรงนี้ครับ สำหรับ ECF นะครับ
ECF เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่27ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท39สตางค์แนวต้าน1บาท47สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท54สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ MC โอ้วันนี้หุ้นเกิน10บาทลูกมา2ตัวแล้วนะใช่ป่ะ
ค่ะ
MC ราคา 11.10 เนาะ
ค่ะบวก60สตางค์
บวก60ก็ถ้าดูแบบนี้เหมือนเขาจะมีข่าวเลยนะเมื่อวานแต่พ่อไม่ได้ดู เขาขึ้นแท่งมาแบบนี้ก็น่าจะเสี่ยงย่อก่อนนะ
ค่ะ
ครับ จุดย่อของเราก็ต้องไปดูที่ลูกพูดนะครับแต่ว่าภาพรวมใหญ่ก็คือออกทรงลงมาสุดเวฟแล้วก็ขึ้นไป
ค่ะ
พักลงมานิดนึงก็น่าจะเดินทางต่อเพราะว่ามี volume เข้านะครับตรงนี้
แต่ว่าเขาก็อยู่ในโซน overbought แล้วเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ volume ตรงนี้ครับขึ้นแท่งกลับนะครับ
MC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็อุตสาหกรรม
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 69 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 10 บาท 80 สตางค์ แนวต้าน 11 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 11 บาท 60 สตางค์ค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ TH
TH ราคา 1 บาท 55 สตางค์
สไตล์นี้
บวก 8 สตางค์ค่ะ
ทีนี้ยังถือว่า อยู่ในกรอบได้นะครับเล่นในกรอบได้เพราะว่าพ่อมองว่ามันเป็นยังเป็นขาลงไม่จบนะ
ได้ ค่ะ
ครับวอลลุ่มก็ ถ้าดูวอลลุ่มตรงนี้ก็ ทยอยเข้าเหมือนกันนะ นี่นะครับ แท่งแดงตรงนี้แต่ไปดู time frame day ก็คือ ออกเหมือนจะ rebound แต่ว่ายังเป็นขาลงนะครับ
ค่ะ
ขาลงก็เล่นในกรอบได้กรอบล่างจะเป็น สั้นๆตรงนี้นะครับ ขยายนิดนึง 1.45 ครับบนจะเป็น 1.57 ประมาณนี้นะครับ 5657 ประมาณนี้ถ้าจะกลับจริงๆต้องเป็น2
ค่ะ
บาท
2 บาท
ต้องเบรก2 บาทก่อนนะครับ
TH เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 46 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 58 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 65 สตางค์ค่ะ
ต่อไปเลยนะ เด็กดิกซอนเด็กซอน เราเรียกว่าเด็กซอน
ใช่
ดีซอนดีซอน
สรุปไปอะไร
สรุปอยู่ที่เราเข้าใจเราจะสื่อความหมายยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจแต่เขาคงเข้าใจแหละเสียงหุ้น เด็กดิกซอนโอเคครับ
โอเคดิกซอนราคา 3 บาท 28 สตางค์ บวก 14 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็คือยังออกทรง rebound นะเหมือนจะติดสแกนลูกเมื่อวันก่อนด้วยใช่ไหมครับ
อันเดียวกัน
ล่ะ ดูก่อนนะครับ time frame day ครับ time frame day แบบนี้นะครับก็คือลงมาสุดๆแล้วที่ตรงนี้ 2.52 นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับจุดเบรกแรกน่าจะเป็นที่ 3.66 ครับ ถ้าเบรกได้นะ 3.66 ครับตอนนี้ก็ยัง rebound อยู่แต่ว่า volume ยังแห้งอยู่นะครับยัง ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าดูตรงนี้ ติดสแกนรู้วันไหน
ติดสแกนหนู
ติดสแกนเมื่อวานเราก็ดูกันอยู่เนี่ยเราก็คุยกันอยู่
ไม่ใช่เมื่อวันก่อนเหรอ
เมื่อวันก่อนนะ
ใช่เมื่อวันก่อน
พ่อก็ไม่มั่นใจ
โอเค เยคเซนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 41 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 3 บาท 12 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 36 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 46 สตางค์ค่ะ แล้วก็เขามีข่าวว่าลงทุน 33 ล้านบาท จัดตั้งบริษัทย่อยใน สหรัฐอเมริกา พร้อมเพิ่มทุนใน 2 บริษัทย่อย 28 ล้าน หนุนรายได้ปีนี้โต 20% ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
นี่เห็นไหมติดสแกนวันที่ 8 พฤษภาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ 2.86 ตอนนี้ 3.28 แล้ว นะครับ ตัวต่อไป ก็คือ SC ตัวนี้วอลลุ่มเข้าค่อนข้างพีคเลย
ค่ะ
ครับปิดท้ายปิดโดดด้วยนะครับ
SSC ราคา 4 บาท 48 สตางค์ บวก 20 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดยังไซด์เวย์นะครับแล้วก็มาโดดช่วง Open to เนาะ
ค่ะ
ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 4.50 แล้วลงมาปิดที่ 4.48 Time Frame Day จะเป็นทรง sideway อยู่นะ sideway up จุดเบรกน่าจะเป็นตรงนี้ 4.74 นะครับ Time Frame Day นะครับ นี่แรกจะเป็น 4.66 นะครับ
ค่ะ SC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่
วอลลุ่มเพียบ
86 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 38 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 54 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 60 สตางค์ค่ะ แล้วก็
มีข่าวด้วยนะเนี่ย
SC มีข่าวว่าเปิดบ้านหรูซีรีส์ใหม่ 3 โครงการ มูลค่า 4,500 ล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
ข่าวมีข่าวด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ แถบแดงแน่เลยเพราะว่าบวกมาหลายวันแล้วนะครับ
ค่ะ แดง
SVR ครับ
SVR ราคา 2 บาท 6 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ
ทรง rebound กลับตัวนะครับเพราะว่าเหมือนจะเป็นหุ้นใหม่นะ
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือเบรกจุดเดิมที่ ยืนที่จุดเดิม เบรกขึ้นไปที่212แล้วครับจุดเดิมจะเป็น
ใช่ 0
2.06 ประมาณนี้นะครับต้องไปดูในสตรีมมิ่งรอบ ครับ เบรกขึ้นไปที่ 2.12 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.06 จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ ตรงนี้ครับก็คือมีวอนเข้า
มีทยอยเข้า
R1 ทยอยเข้าครับตรงนี้ก็เลยน่าสนใจแต่ว่ายังเรียกว่าทรง rebound อยู่นะครับตรงนี้น่าจะรอที่แนวรับได้นะครับหรือว่าอาจจะเปิดโดดก็ได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
SVR
SVR เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
มาดูเยอะ
มี Value รายได้อยู่ที่ 87 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 96 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 12 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 20 สตางค์ค่ะ
หมดนะ
หมดแล้ว
ตัวต่อไปตัวสุดท้ายครับตัวนี้ไม่ค่อยติดสแกนแต่พ่อสนใจ
ค่ะ
ครับก็คือ NER
NER ราคา 5 บาทถ้วนบวก 4 สตางค์ค่ะ
เนี่ยวันรูมเข้าเก็บเห็นไหม
เห็นค่ะ
ราคา แล้วก็ ตรงนี้ก็คือออกทรง rebound นะครับ ถ้าดูตรงนี้นะออกทรง rebound ขึ้นมา3แท่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็น่าสนใจก็คือมาสุด wave แล้วที่ 4.72 นะครับแล้วก็
ค่ะ
4.72 แล้วก็ rebound กลับขึ้นมามี volume อัดนะครับจุดแรกก็น่าจะเป็นจุดเบรกแรกน่าจะเป็นนี้ 5.20 นะครับ
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปที่ 5.50 ครับสำหรับ NER แนวรับแนวต้านเหมือนกันไหม
NER ราคา 4 บาท 92 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 20 สตางค์ค่ะ
ก็คือเราสั้นๆก็คือ
ใช่ค่ะ
time frame สั้นๆแต่ว่าถ้าใคร ดู time frame day ก็จะเป็นตรงนี้ครับต้านแรกก็จะเป็น 5.20 นะเป็นต้านสุดท้ายที่เราวางไว้นะครับถ้าต้านต่อไปก็จะเป็น
ค่ะ
5.50 นะครับสำหรับ NER เป็นหุ้นสไตล์ run trend ที่ลงมาสุด wave ลงมาสุด wave แล้วก็ ลุ้น rebound กลับเห็นไหมถ้าดู time frame week จะเป็นแบบนี้ครับขึ้นแท่งหนึ่งแท่ง
เห็นค่ะ
เตรียมตัวลุ้น rebound กลับครับสำหรับ NER
แล้วก็มีข่าวหุ้น Big Lot เข้าก็คือ BEC 154 ล้านบาท
BEC เบรก ของช่อง 3ป่ะ
บ้านปู ไม่แน่ใจ
โทรทัศน์ BEC
บ้านปูจำนวน 88 ล้านบาท
อันนี้เข้ามาหลายวันแล้ว
LH จำนวน 75 ล้านบาท
นี่ก็ทยอยเก็บเหมือนกัน
BYD 8 ล้านบาท
ตัวนี้ติด standby ครับ
แล้วก็ CHIC
ชิค
ชิคจำนวน 7 ล้านบาท แล้วก็ NCL จำนวน 5 ล้านบาทค่ะ
NCL นี่เป็นหุ้นโลจิสติกถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็
ค่ะ แล้วก็มีข่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประกาศปลดเครื่องหมาย C ของ CIG เนื่องจากสัดส่วนของผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า 50% ของทุนที่ชำระแล้วค่ะ
คือ CIG ราคาไม่แพงนะสำหรับของหุ้น
ค่ะ
CIG นะครับ
ค่ะ
มีข่าวอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ